พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา คือความอับอายของประเทศ ผู้นำเช่นนี้ย่อมไม่สามารถที่จะนำพาประเทศและประชาชนให้พ้นวิกฤตใดๆได้อีกต่อไปพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ผู้นำของอนาคตไม่ใช่ความหวังของลูกหลานของเราพลเอกประยุทธ์เป็นได้เพียงสิ่งที่ไร้ค่าไร้ความหมายในความทรงจำของคนรุ่นต่อๆไปเท่านั้น ประเทศไทยในเวลานี้มาถึงจุดวิกฤตอีกครั้งก็คือวิกฤตผู้นำรัฐบาลโอหังคลั่งอำนาจไร้ประสิทธิภาพและน่าละอายคือผู้นำที่ขาดความรู้ความสามารถในการจัดการปัญหาบริหารประเทศอย่างไร้ระบบไม่มีศักยภาพในการเชื่อมโยงระบบงานที่เกี่ยวกับการบำบัดรักษาและการฟื้นฟูเพื่อการป้องกันการดูแลประชาชนในทุกพื้นที่ของประชาชนไม่มีทิศทางในการพัฒนาชีวิตทางด้านเศรษฐกิจในอนาคตพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและพวกได้แสดงให้เห็นถึงความไม่โปร่งใสไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้แต่ในทางตรงกันข้ามกับสะท้อนภาพของการบริหารจัดการที่ล้มเหลวไม่มียุทธศาสตร์และวิสัยทัศน์ในการป้องกันปัญหาบริหารงานด้วยปากหลงตัวเองหวงอำนาจจนไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาใดๆได้เลยรวบอำนาจทั้งหมดไว้ที่ตัวแต่ขาดความรู้ความเข้าใจขาดความสนใจที่จะรับฟังเสียงของประชาชนประชาชนสิ้นหวังแต่ผู้นำของเราทุกวันนี้ยังล่าเริงยิ้มย่องจ๊ะจ๋าได้ตลอดเวลาท่านไม่ได้มีประชาชนอยู่ในหัวใจเลยแม้แต่น้อยพลเอกประยุทธ์ทราบหรือไม่ว่าการบริหารราชการของท่านเนี่ยทุกๆเจ็ดนาทีมีคนไทยต้องตายเพราะการบริหารการจัดการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่บกพร่องผิดพลาดและประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจวันละ แปดพัน ล้านบาทจากมาตรการล็อกดาวน์ที่ผิดพลาดติดอันดับลังท้ายของโลกในการบริหารจัดการปัญหาโควิดจนก่อให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตประชาชนเศรษฐกิจที่เกินจะเยียวยาแล้วนอกจากนี้ก็ยังกู้เป็นจำนวนมหาศาลแต่กลับนำเอามาใช้แบบไร้ประสิทธิภาพไม่ได้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นรัฐบาลที่กล้าค้าความตาย ส่งมอบความเจ็บปวดทุกข์ทรมานให้กับประชาชนจำนวนตัวเลขที่ว่านี่นะไม่ใช่เป็นตัวเลขธรรมดาแต่คือชีวิตของคนในครอบครัวของใครสักคนหนึ่งท่านไม่กล้าเผชิญกับความจริงท่านเป็นผู้นำที่ขี้ขลาดที่สุดจึงไม่น่าแปลกใจเลยครับสบคซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจล้นฟ้าแต่กลับบริหารล้มเหลวไม่เป็นท่าการระบาดของโรคทุกครั้งก็เกิดขึ้นด้วยความบกพร่องของรัฐมนตรีส่งผลให้ความเสียหายอย่างรุนแรงจนถึงทุกวันนี้ทั้งๆที่รู้ว่าวัคซีนนั้นนะก็คือทางออกของประเทศเป็นทางรอดของพี่น้องประชาชนกับบริหารวัคซีนได้บกพร่องท่านนายกปฏิเสธที่จะซื้อวัคซีนหลากหลายชนิดแต่ท่านกลับทุ่มหมดหน้าตักที่ไปซื้อวัคซีนเพียงตัวเดียวทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่มีวัคซีนน้อยชนิดที่สุดปฏิเสธที่จะเข้าร่วมโควัคส์เมื่อท่านทนสถานการณ์ที่บีบคั้นไม่ได้ท่านจึงกลับตัวเข้าร่วมกับโครงการท่านกลับตัวครั้งนี้กลับมาช้าเกินไปทุกวินาที ที่ไทยขาดวัคซีนเนี่ยนั่นก็คือชีวิตของประชาชนที่ล้มตายไปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากท่านสั่งวัคซีนซิโนแวคทั้งๆที่ยังไม่ได้มีการรับรองจากองค์การอนามัยโลกเลยการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าได้ตอกย้ำความด้อยประสิทธิภาพของวัคซีนซิโนแวคอยู่แล้วเหตุใดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพต่ำจึงมีราคาแพงกว่าวัคซีนที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงกว่านี้และเหตุใดรัฐบาลของท่านจึงยังดื้อดึงดันที่จะสั่งซื้อแบบซ้ำซากไม่มีที่สิ้นสุดหากไม่โง่ก็คงโกงผมและพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดขอยืนยันท่านเป็นรัฐบาลที่กล้าที่จะค้าความตายกับประชาชนผมขอเชิญชวนบรรดาท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาลหยุดมองผลประโยชน์ส่วนตนมองเห็นชีวิตของประชาชนให้พลเอกประยุทธ์ลาออกไปท่านคงเข้าใจว่าผู้นำเช่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือความอับอายของประเทศผู้นำเช่นนี้ย่อมไม่สามารถที่จะนำพาประเทศและประชาชนให้พ้นวิกฤตใดๆได้อีกต่อไปพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ผู้นำของอนาคตไม่ใช่ความหวังของลูกหลานของเราพลเอกประยุทธ์เป็นได้เพียงสิ่งที่ไร้ค่าไร้ความหมายในความทรงจำของคนรุ่นต่อๆไปเท่านั้นกับผมและพรรคฝ่ายค้านเราไม่อาจจะไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำหน้าที่บริหารราชการต่อไป